พ่อแม่แม่คะเวลาที่โรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกหลานไป
จ๋า
อ
ทัศนศึกษา
อ่า
น้ำแข็งเชื่อแหละหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ห่วง
า
ห่วง
ครับ
ห่วงว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหม
อยากให้ไปก็ไปแต่
เออ
เออ
ห่วงก็ห่วง
ถูกต้อง
อ่า
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นน่ะใครจะคิดอ่ะ
อีก
รถบัส
เฮ้ย
ลืมเด็กอยู่ที่ปั๊มเฮ้ย
ฮะ
มันเกิดขึ้นได้เหรอ
คือจอดแวะพัก งี้เหรอ?
ใช่จอดแวะพักแล้วเดี๋ยวดูค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เด็กสิบขวบเองนะ
ลงรถเหรอ มาจากไหน
เออไปจะไปส่ง
หนามแท่งพี่บูลเหรอ รถออกไปทางพี่บูลใช่ไหม
เอาขึ้น
มาขึ้นมาพี่จะไปส่งเร็วๆ
ขึ้น
เมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำบ่
เอาเอาเร็ว
รถสีอะไรจำได้ไหม
โอ้ย หากูได้จอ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 
เอาลงไป
กำลังกำลังจะอวยรถอยู่ค่ะ
แม่ตอนแรกอ่านมาจะเครียดจะเครียดนะ
เออ จะเครียดอยู่แล้ว
แต่ไอซีนที่น้องเอ้ยรอผมด้วย
เข้าใจไหม
แท่งพี่บูลเหรอ
คือใจหายหมดแล้วอ่ะ
เออ
ใช่
ใจหายไปแล้วตอนอยู่ปั๊มอ่ะ
มาขึ้นมาพี่จะไปส่ง
เออ
พอลุงคนนี้เขาพาไปน่ะมันเห็นรถอ่ะมันเห็นเพื่อนอยู่บนหน้าต่างอ่ะ
เร็วๆ เมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำบ่ สีอะไรจำ
เออ
เฮ้ยกูอยู่นี่มึงลืมกูเนี่ยเนี่ยเข้าใจป่ะ
เนี่ยๆ
คือ
ๆ ๆจังหวะนี้เลย
เออเนี่ย
เล่าที่เล่าข่าวนี้แล้วหัวเราะกันได้เพราะอะไรเพราะเรื่องมันจบสวยไง
อา
เออ
เด็กอะสามารถขึ้นรถบัสเจอคุณครูเจอเพื่อนๆอะเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ครับ
แต่ไอ้ก่อนหน้านั้นนะคุณผู้ชม
หน้าตี
ใช่จะ
หน้าตีคนบนรถเนี่ยนะ
อ่ะพี่พศ จะตีใครจะตีใคร
ยัง ยังจะไปเตะก้นมันอีกเออเราเนี่ยแหละหน้าโดน
เตะก้นเด็กอีก
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนฝั่งพลเมืองก่อน
เออ
เออ
พลเมืองดีอ่ะพลเมืองดีบอกว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นช่วงสักบ่ายสองเมื่อวันที่เจ็ดมีนาที่ผ่านมาคือตัวพี่เขาเนี่ยไปแวะทำธุระในปั๊มใช่ไหมเส้นวารินชำราบพิบูลมังสาหารที่อุบลแล้วตอนเลี้ยวเข้าไปเนี่ยก็เห็นแหละว่ามีรถบัสเลี้ยวออกมาพอดีพอพี่เขาไปทำธุระเสร็จปุ๊บจะถอยรถออกมองจกหลังเอ้า
เหรอ มาจากไหน
ไอเด็กเสื้อม่วงๆนี่สิบขวบได้มั้งวิ่ง
หนามแท่งพี่บูลเหรอ
เออ
หน้าตาตื่นออกจากห้องน้ำมาผ่านท้ายรถพี่ไปเหมือนกับจะวิ่งไปริมถนนไง
รถออกไปทางพี่บูลใช่ไหม มาขึ้นมาพี่จะไปส่งเร็วๆ เมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำ
คือ
อืม
บ่
เด็กก็วิ่งตามรถ
เออ
แล้วพี่พลเมืองดีเขาเอะใจว่าเด็กคนนี้ตกรถแน่นอนเลยก็เลยเนี่ยถามไอ้หนูยังไงนะเอาขึ้นมาบนรถก่อนในกระเป๋าเองมีอะไรบ้างมีโทรศัพท์ไหมจะได้โทรหาครูจะได้โทรหาพ่อแม่พอเด็กบอกไม่มีเท่านั้นแหละจดเบอร์ครูไว้ในกระเป๋าไหมเอาไม่ได้จดอีกทำยังไงอ่ะพี่พลเมืองดีขับรถไล่ตามเลยค่ะตามรถบัสคันนั้นจนตามทันเป็นสิบโลนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
รถสีอะไรจำได้ไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงให้รถจอดดีๆก่อน เอาถ่ายต้องถ่ายเอาลงไป
อ่า
ครับ
เนี่ยแล้วจังหวะนั้นน้องจำรถบัสได้ไงน้องกดกระจกลงก็ตะโกนเอ้ยอยู่นี่แล้วบอกด้วยนะว่าลงคลิปนี้ไปอ่ะมีคนมาคอมเมนต์ด้วยคุณผู้ชมไม่แน่ใจนะคนที่มาคอมเมนต์ใช่คุณครูหรือเปล่าเขาบอกแบบนี้
เออ
น้องเสื้อสีม่วงที่ตกรถเนี่ยน้องไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนแล้วเพื่อนอ่ะวิ่งกลับมาขึ้นรถครูก็เลยถามอ้าวเด็กๆมาครบกันหรือยัง
นี่ไง อืม
ครบแล้วครับอ่ะพอครบแล้วครับเท่านั้นแหละ
เออ
ก็ออกรถเลย
รถก็ออกตัวสิ
พี่ตอนที่เอ่อเป็นคุณอ่ะตอนตอนน้ำแข็งน้ำแข็งสอนอยู่
ครับ
อา
เวลาพาเด็กไปทัศนศึกษาก็นอกจากให้เด็กอ่ะจำเพื่อนที่นั่งข้างของตัวเองนะ
อา
เออๆ ใชๆ
ว่ามาค่รบไหมฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ
ๆจะถามว่า คนข้าง ๆ ใครหายไปบ้างใช่ไหม?อ
เออใช่
เออ
า
ใช่ถ้าเกิดว่ามาครบแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นตัวคุณครูเองอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าคือต้องนับเองด้วย
เออ หรือไม่ก็ขานชื่อก็ได้ ให้เด็กขานชื่อ
เออ
แจ็คมาครับ เบิร์ตมาครับ น้ำแข็งมาครับ
โหคือถ้าเกิดจะให้เด็กบอกอย่างเดียวอ่ะมาครบหรือยังครบแล้วครับ
เออ
มันไม่ได้อะค่ะ
คือเด็กก็ตอบส่ง ๆ อะแหละ
เออ
เออก็มีคนมาขอบคุณพลเมืองดีนะที่ช่วยเด็กไว้รวมถึงส่วนใหญ่ก็เนี่ยจะบอกเหมือนกันว่าคุณครูต้องรอบคอบมากกว่านี้นะต้องเช็คเด็กด้วยไม่ใช่แค่แบบถามเด็กๆเฉยๆครบหรือยังครบหรือยังแบบนี้ค่ะ
ครับ
เฮ้ย เมื่อกี้พูดถึงแจ็ค แจ็คไหนอะ
อืม
ใคร แจ็ค พูดถึงใคร แจ็คมาครับเมื่อกี้
ไม่ก็ ชื่อนามสมมุติขึ้นมาไง
อ๋อ สมมุติ พี่ก็นึกว่าจะมีคนมาอ่านข่าวเพิ่ม
เออ
หรือว่าจะมีใครจากไป
<chuckles> ไม่มี ๆ ไม่
<laughs> ไม่มีนะ
มีไม่มี
แม่แจ็คไขวะ